โอเค
มีมีดด้วย เตรียมเบ็ดเตรียมเบ็ด
มาดูสายล่าวันนี้ครับ
ลาปลาสะ
ล่าปลาสะหากินง่ายครับ
หากินยังไง
ไม่รู้ว่าจะได้กินง่ายเหมือน
มันง่ายจริงหรือเปล่า
กับคนเสพหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ดูก่อนดูก่อน
มาลองดูครับ ไม่เคยเอาเบ็ด แบบ
หน้าเบ็ดหลิวครับวันนี้สิงหลิวครับ
วันนี้ชิงหลิวครับ
ไม่เบ็ดนี้ไม่ได้ออกศึกนานแล้วครับ ปีนี้ก็ ครั้งแรกก็มาลงปลาสะเลยครับ เดี๋ยว ลองก่อน
ไปช่วยนักล่าตัวหนึ่ง นี่ น้องของเราเองครับบ่อของเราครับ
มาดูว่าจะได้
นี่ครับ
โอ้มันติดมดต้นมีมดเข้าไปด้วย
นู่นครับยาวมากครับ นักล่าของแท้ครับ
โอ้ยมาก่อนครับนี่เลยครับ
นี่ครับ พี่เขาพูดครับ
อย่าให้คุยครับอย่าให้คุยนะครับ
ให้พูดเฉยๆครับไม่ต้องคุยครับ <laughs>
อย่าให้คุยนะครับอย่าให้ผมคุยนะ ยาว
คอยดูครับ ผลงานจะเป็นยังไงครับ เป็นหมูหรือเป็นจ่าเป็นหมาหรือเป็นแมว
เวลานั้นไปไหนโอ้มันไปไกลไหมเนี่ยไปดูสต็อปเปอร์มา เดี๋ยวเตรียมไปด้วยครับ
เตรียมอุปกรณ์ครับ
อยู่ขนมปังแหละ
มาดูเหยื่อของลูกพี่เขาครับว่าเขาใช้เหยื่ออะไรครับ
ขนมปังครับ
ขนมปังครับขนมปัง
ผสม
ถ้าปลาไม่กินลูกพี่ก็บอกว่าเขาจะกินเองครับ <laughs> กัดอดครับ
ผ
เหยื่อนี่คือ
สมไอ้นี้ด้วยนะเนี่ยผสม ข้าวหมากนะ
โอ้ข้าวหมาก
ข้าวหมากสุรินทร์นะครับ ใครไม่เคยกินข้าวหมากก็ สอบถามมาลังคลิปกันในอธิบายให้ฟังทีหลังครับ
เพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อเป็นแนวทาง
มันคล้ายๆ เอาละครับไปแล้ว
เอาแล้วครับ นี่แน่
กินไหมเนี่ย นี่มันเหยื่อปลา
โอ้
โอ้ยพระเจ้าโอ้นี่หน้าดิน ไหม มันต้องโอ้ย
เฮ้ย
มันต้องลอยไหม
วืดวืด
มันต้องลอยไหม
รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวเอาออก เอานี้ออก เอาตะ
บ่อเราเองครับ ต้องหากินไกลครับ
มันเกี่ยวน้ำปังแบบนี้เนาะ
เหยื่อหลุดครับ ส่วนผสมของเขาคือขนมปังกับข้าวหมากครับ
ปลาหมอชอบแบบนี้
หวานหวานครับ เนี่ยหวานหวาน
แช่ตู้เย็นมา3 เดือนนะครับ
นี่
เอาแล้ว
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยขยับแล้วครับขยับแล้วครับ
ไอ้พุ่งขยับ
มีแนวโน้มอยู่ครับ มีแนวโน้มอยู่ครับขยับลมหรือขยับอะไรไม่รู้ครับ
<laughs> เมื่อกี้
<laughs>
มันหลอกให้เราดีใจด้วยวะ
น่า ลม
ใช่ไหม
ลมลม
วางก่อนไหมเนี่ย มันต้องเอาอาหารอะไรมาล่อก่อนไหมเนี่ย
น่าจะนะ
ครับ
มาดูหม้อไฟใจร้อนครับนี่
หมดสนามของเราครับ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจะยก
พุ่งครับ
หาอะไรมายกไอ้นี่ออกให้ดูครับ ดูเปลวไฟครับ
สิ่งประดิษฐ์นี้
ขนาดมีลมนะครับ
อาจจะไม่ใช่ของเรา
ถ้าไม่มีลมเนี่ย น่าจะ แรงกว่านี้นะครับโอ้มันจะ
มันไม่ร้อนหรอกพี่
พุ่ง โอ้นี่แหละครับนี่
นี่นี่ครับดูครับ
ดูเปลว
ป่าเฮ้ยป่าขึ้นแล้ว ชกเด็ดครับ
<laughs> ได้กินเยอะครับ
<laughs> ภาษาโชว์ครับไม่ได้แดกเลยครับ
โชว์ เรียบร้อยไปซื้อใหม่เลย
โอ้ตายแล้วครับ คิดแล้วว่ามันไม่ร้อนอย่าไปเอาอย่างนั้นจับมันโอ้ตายแล้วครับ
ว่าแล้ว ว่าหาอะไรไปจับ
โอ
โอ้ย
้ยครับหมดแล้วครับ
อดได้ครับวันนี้
เหลือมัน 2 ลูกครับได้คนละลูกครับบัดนี้
หิวอยู่
โอ้ยผลงานครับ
โอ้มา
สงสัยจะได้หมาเลยครับกิน
โอ้ เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ทำไมครับทีนี้
<laughs> กำครับ
ไป
คือว่าเรามาหากินเนี่ยเราไม่ได้บอกเจ้าที่ครับเจ้าที่เขาคงขอกิน
สงสัยไม่ได้เซ็ตเจ้าที่มั้งครับ สงสัย
ไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางครับ
โอ้ เอาครับพี่น้องเอามาดูการทำงานของเตาก็พอแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องกินกันแล้ว
หมดเลยครับ
โอเค
หมดกันพอดีครับ หมดกันครับหมดกัน
ครับ ตัดลง
โอ้ยดูครับสภาพ มาม่าใต้ดินครับ
โอ้จะ กินยังไงล่ะทีนี้
ให้มดให้ปลวกกินไปครับ เหลือแค่นี้แหละครับ โอ้ตายแล
โอ้ ตายแล้วไงเนี่ย้
ว หมดเลยครับ
สวยเลย โอ้หม้อจะไหม้แล้วนะไม่มี เดือดวะ
หมดเลยครับจบเลยครับขนาดนี้
โอ้เดือดเลย
อุตส่าห์ว่าจะกลืนน้ำลายว่าจะ
หิวกำลังหิวมากเลยครับ
ร้อนๆหน่อยครับ
ตอนนี้ยังหิวนะครับตอนนี้หิวมากเลยครับ
โถเอ้ย
ตายเลย
หมดเลยสภาพ
เละหมดเลย